สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเกมใจเกเร อุ้ย ให้แบบนี้ก็ไม่เร็วนะ ทำไมมันใส่ผ้าติ้ววะ ไม่เร็วเหี้ยเอาใส่น้ำหายล่ะ เอาแบบธรรมดาดีกว่า ธรรมดาคือแบบไหน โอ้ยเราใจ จัดไป ผมลืมปิดเน็ตเว้ย เดี๋ยวโฆษณาเข้าแม่งกูลืม วันนี้เราก็มาเล่นตัวผู้ชายกันบ้างนะครับ ไม่ได้เล่นตัวผู้ชาย ไม่ได้หวั่นไหวใจเกเรมานานแล้ว อุ้ย อุ้ย ขนมปัง เอ้า อะไรวะ อ๋อ เฮ้ย ขนมปังใช่ไหมอะ ทีวี ไอ้เหี้ยหมาสอนทำอาหาร หมาหรือกระรอกวะ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีห้องใต้ดินด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ของใหม่ คุณผู้ชมครับ คือนี่ผมไม่รู้นะ ว่ามีห้องใต้ดิน อันนี้จริงๆไม่รู้เลย อุ้ย ทำเป็นเล่นน่ะ ของใหม่อ่ะครับ มันกินข้าวกินขนมยังไงวะเนี่ย โอ้ บี กูอ่านไม่ออกไง อึแก่งทิ้งแม่งแดกก็เป็น มีห้องใต้ดินด้วยอ่ะ เอ้ย มันเพิ่งทำไหม อันนี้ผมว่าเพิ่งทำไม่แน่เลย มึงหรือมันอาจจะทำนานแล้ว ตอนที่ผมอะไรนะ ตอนที่ผมเลิกเลิกเล่นไปนานไง เฮ้ย หรือว่ามีอยู่แล้ววะ อันนี้ผมไม่เคยลงมานะ บอกตรง อันนี้ของใหม่สำหรับผมเลยนะ ป๊าไม่เคยเล่นในห้องนี้เลย เราใจค่ะ ออกยังไงเขาเนี่ย ออกไม่ได้อีกแม่งเอ้ย รั่วเลยกู โอเค หามุมดีๆ นึกว่าจะออกจากห้องไม่ได้แล้วแม่ง อันนี้รูปอะไรอ่ะ พระแม่เหรอ ห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับ มันเหมือนเดิม อันนี้ห้องนอนเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วมึงนอนอะไรของมึงเนี่ย มึงนอนอะไรเนี่ย ทำไมเธอนอนอย่างนี้คะ หืม อุ้ยอาบน้ำใจเกเรไหมล่ะมึง นี่นั่งขัดสมาธิ มึงไม่นั่งสมาธิเลยล่ะ เออ ค่อยเล่าใจกว่านี้ไง ไหนๆนั่งขี้ดิ นั่งขี้ติดลบสามเก้า ติดลบอะไรก็งง หมดหรือยังวะ โอเค โอเคหมดละ แล้วอันนี้ห้องอะไรอ่ะ อันนี้ก็ห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอนอะไรของมึงเนี่ย เยอะจัง โอ้โห ไป เดี๋ยวลง ลงมาจากบ้านกัน ได้เวลาเดินจ็อกกิ้งแล้ว ตอนนี้มีอะไรไหม ไม่มี เราไม่ไปโรงเรียนก็แล้วกันนะครับ ไปโรงเรียนบ่อยแล้ว เบื่อแล้ว ไปโรงเรียนผมก็เบื่อเหมือนกันไป วันนี้เราไปเล่นที่อื่นกันนะครับ ไม่กินขนมไหม เงินเหลือสิบสี่บาท พอไหมวะ เจ๊อย่าขายแพงนะ เงินก็ไม่พอ มันยังไง เลือกเมนูยังไงอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ มึงสั่งเองเหรอ มึงสั่งเองเหรอ มึงไม่บอกกูอ่ะ ไอ้เหี้ย เบอร์เกอร์มึงก็หยิบให้งี้เลย เฮ้ย มึงไม่ใส่ถาดใส่ถ้วยไหมกูป่ะ ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย กูแดกก็เป็น เจ้าของร้านมันงอนไหม เจ้าของร้านเป็นยังไง เฮ้ย เจ้าของร้านคุยเลย โอ้ เจ้าของร้านงอน เรื่องของมึง กูอ่านไม่ออกนะ ผมพูดไปงั้นแหละ ห้องเช่าแถวนี้น่าอยู่ไหมคะ เอ้ย น่าอยู่ไหมครับ โอ้ เหมือน เหมือนว่าจะมีบอลนะครับ เหมือนจะมีบอลนะ เขาแข่งบอลกันนะ ที่กกท ปั่นจักรยาน ปั่น ปั่น ปั่นจักรยาน ปั่น ปั่นจักรยาน มาเล่นสวนสนุกกัน คิดถึงจังเลยนะคะ เอ้ย คิดถึงจังเลยนะครับ ยังไง กูยังไงเนี่ย สุดไหนยังไงครับ ยังไงฮะ ดาบคาตานะ นี่มาเฟีย เฮ้ย เอ้า My name is เจ้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ คุณครูมาทำอะไรอ่ะ น่าจะเป็นคุณครูนะครับ คุณครูแน่ๆเลย คุณครูก็ไม่ห้ามผมเนาะ ผมถือดาบคาตานะเนี่ย นี่ไม่นั่งครับ มาเฟียเขาไม่นั่ง มาเฟียเขายืนนะครับ อืม เป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ย เหมือนกูแต่ก่อนเนี่ยกูก็ยืนเล่นอย่างนี้แหละ นั่งมันไม่เร้าใจนะครับ เอ้า ไอ้เหี้ย อันนี้ อันนี้ยิ่งรั่วเลยแม่ง อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห มึงนั่งชิงช้าได้สุดยอดมาก เอาตรงนะ ไม่มีคำ ไม่มีใครทำได้เหมือนกับมึงแล้วแหละ ไอ้เหี้ย โหดเกิน รั่วเลยกู ย่อ มีดสั้น มันมันฟันยังไงอะ เอ้าทำไมมันฟันไม่ได้วะเนี่ยนะ มันฟันยังไงวะ เอ้าก็ฟันได้นี่อะไรวะ มีสั้นไปไหนมีสั้นดีกว่า ไม่ใช่ไม่ขี่ชิงช้าไอ้เหี้ย เอ้าอะไรวะ ทำไมมันกลายเป็นขี่ชิงช้าหมดเลย แม่งเอ้ยเย็ดเป็ด เย็ดหมา คนชอบเย็ดหมา เป็นชีวิตจิตใจ หมายเบสบอลมาแล้วกัน จ่อ เออแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลก ไอ้เหี้ยแหลกเกินแหลกแหลกเกิน อะไรเนี่ยทำอะไร โหนไม่ได้ เฮ้ยจ่อ จุ๊ยจ่อ สาวๆเขาชอบนักเบสบอลเข้าใจไหม เราต้องซ้อมไว้เฮ้ย เจอ เฮ้ยโจ สวย สาวๆเขาชอบนักเบสบอล แถวนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับไป เราก็เล่นตามภาษาวันๆไป วันๆก็ไม่มีอะไรทำก็ขี่จักรยานเล่น ตามภาษาเด็กเออ เอาเงินดิหยิบ เฮ้ยมีการจุดพลุเหรอแป๊บนึงนะจุดพลุ อ้าวเงียบเงียบ พอกูปิดคลิปมึงก็เงียบเนาะไอ้เวรเอ้ย ไอ้พุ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  เอ้า sniper elite sniper elite โอ้มีบ้านด้วย ทีวีเปิดได้ไหมไม่ได้ นอนได้นะครับอื้อหือท่านอนโคตรเร้าใจ ไอ้ที่มึงลอยลอยได้ด้วยอ่ะ อย่างสุดครับ ท่านอนพี่ก็สุดเกินนะครับ อันนี้บ้านใครเข้ามาเนี่ย เออ sniper elite ดีกว่า sniper elite สอยหัว ไม่คือว่าถือปืนอะถือปืนยังไงไม่รู้ มันต้องจับ ไม้เบสบอลดีกว่า เราเป็นอันธพาลมาเฟียไม่เข้าโรงเรียน ไม่เข้าโรงเรียนแล้วมาขี่รถเล่นเนี่ย มันมันมันน่ะมันมันมัน ข้างนอกมันไม่มีอะไรครับ <coughs> เราอยู่ข้างใน เอาไปไหน ฮิมิโกะจัง ฮิมิโกะจังไปไหนเอ่ย เอ๋อย่าเลียงมองอะไรนะสิ เราเขินนะ มาเหลืองมองเราเราเขินนะ เราเขินเราจับปั้มนะ <laughs> ฮุลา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  น้ำแข็งคุง มาดูที่เขาแก้บั๊กหรือยัง ผมอยากรู้ว่าเขาแก้บั๊กหรือยัง เหมือนเดิมนะครับ ยังทำเหมือนเดิมเปียบเลย ดูผมลอยดิ ลอยอะไรอย่างเงี้ย รั่ว เขาก็ยังไม่แก้นะครับ เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นอัปเดตเท่าไหร่แล้วนะ เออ เกมมันหายเงียบๆไปเลยนะครับ เหมือนไม่อัปเดตแล้วมั้ง ไม่มีการอัปเดตแล้วนะครับ ผมอยากให้มันอัปเดตมากเลยอะ อัปเดตสิ่งที่ข้าอยากเล่น ถ้าลอยมันก็บ้องแบวเกิน ถ้าลอยเนี่ย ถ้าลอยก็แต๋วแตก แต๋วแตกมากเลยอะ โจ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  สามารถสำรวจเมืองได้นะครับ ด้วยการลอย ถ้าคุณไม่อคติเรื่องการมันบินช้าบินช้าอะไรอย่างนี้นะ มันบินช้ามาก เฮ้ย ข้างบน ข้างบนตึกมีอะไรไหม บนตึกก็เหมือนไม่มีอะไรนะครับ บนตึกเงียบกริบ บนตึก เราบินมาสูงเลยอ่ะ เดี๋ยว กลับมาที่เดิม โอ้ล่ะ โอ้ล่ะ ระดับความสูงนี่ไม่ธรรมดาเลย จักรยานคู่ใจ ไปดีกว่า แถวนี้ไม่มีอะไร หลักๆมันก็มันก็อยู่ในเมืองหลักนะครับ อีเวนต์กิจกรรมอะไร อยู่ในเมืองหมดเลย อุลละอุลละ เธอโบกมือให้ใคร เธอโบกมือให้กับฉันทำไม หรือว่าเธอโบกมือให้กับคนอื่นคะ ไซเลนจินี่หว่า ไหนๆก็จบปะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ